สวัสดีครับ พบกับ Superbike Podcast EP ที่ 5 แล้วครับผม EP นี้เราก็จะพูดถึง New Monster จาก Ducati นะครับ เป็นเวลานานเกือบๆ 20 ปีแล้วนะครับที่ Monster รถสไตล์ Naked Bike ที่มีส่วนผสมระหว่างเครื่องยนต์ในแบบสปอร์ต แต่ก็เหมาะกับการใช้งานบนท้องถนนทั่วไป และยังโดดเด่นด้วยเฟรมที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากรถ superbike นะครับจนกลายเป็นรถที่โดดเด่นไม่เหมือนใครนะครับ โดยมีจุดสังเกตที่เป็นเอกลักษณ์อย่างเฟรมถักขนาดใหญ่ใต้ถังน้ำมัน แต่ตอนนี้นะครับเฟรมถักขนาดใหญ่นี้ได้กลายเป็นอดีตไปแล้วนะครับ แรกเริ่มเดิมทีนะครับก็จะเป็น Monster 900 นะครับ ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในปี 1993 นะครับ เป็นรถในตระกูล Monster ของ Ducati นะครับ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและพัฒนามาโดยตลอด จนปัจจุบันกลายเป็นโมเดลขายดีตลอดกาลของทางค่ายแดงนะครับ มียอดการผลิตสะสมมากกว่า 350,000 คันเลยทีเดียวนะครับ ส่วน New Monster หรือเจ้า Monster ตัวใหม่คันนี้นะครับยังคงคอนเซปต์เดิมไว้นะครับ คือเครื่องยนต์ยังคงมีสมรรถนะที่ดีนะครับ ขี่ง่ายเหมาะกับการใช้งานบนถนนทั่วไปนะครับ เพียงแต่มีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้าน เรื่องแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของดีไซน์ที่ใหม่หมดจดทั้งคันนะครับ โดยวิศวกรและนักออกแบบได้ออกแบบ New Monster ขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ โดยมี point หลัก ๆ ว่ารถคันใหม่จะต้องปราดเปรียวคล่องตัว และจะต้องโดดเด่นเป็นที่จดจำได้ในทันทีนะครับ จุดแรกนะครับก็จะเป็นถังน้ำมันทรงหลังควายใบสั้นนะครับ ด้านหน้าก็จะมีไฟหน้าโค้งมนฝังตัวลงไปในกรอบโคมไฟนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับจะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นแบบไฟกวาดด้านข้างถังน้ำมันนะครับ สวยงามไม่เหมือนใครนะครับ ส่วนท้ายจะดูเรียบๆ clean ๆนะครับ แล้วก็ไฮไลท์จะไปอยู่ที่เครื่องยนต์ใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็นพระเอกอยู่ตรงกลางตัวรถนะครับ โดยเจ้า New Monster นะครับ เปลี่ยนจากเครื่องยนต์เดิมเป็นเครื่องยนต์ Testa Stretta นะครับ มีขนาดความจุ 937 cc นะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ L Twin ที่ผ่านมาตรฐานไอเสีย Euro 5 แล้วนะครับ หากเทียบกับโมเดลเก่าอย่าง Monster 821 นะครับ นอกจากจะมีความจุพละกำลังแรงม้าและแรงบิดที่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เครื่องยนต์จะมีน้ำหนักเบากว่าเดิม 2.4 กิโลกรัมนะครับทำให้ตัวรถเบาและขับขี่ได้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับ ส่วนตัวเลขแรงม้าและแรงบิดเคลมมาที่ 111 แรงม้าที่ 9,250 รอบนะครับ และแรงบิดเคลมมาที่ 93 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบนะครับ เรียกว่ามีกำลังที่ดีตั้งแต่รอบต้นถึงกลางเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้โมเดลใหม่จะมาพร้อม Quick Shifter แบบ 2 ทางจากทางโรงงานมาให้ด้วยเลยนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับก็คือแชสซีและช่วงล่างใหม่นะครับ แน่นอนว่าจุดประสงค์หลักของการปรับเปลี่ยนแชสซีใหม่คือการรีดน้ำหนักตัวรถให้เบานะครับเพื่อให้มีการขับขี่ที่ดีและสนุกมากขึ้น โดยเฟรมด้านหน้านะครับทำจากอลูมิเนียมลอกแบบมาจาก Panigale V4 นะครับซึ่งเบากว่าเฟรมถักแบบเดิมถึง 4.5 กิโลกรัมนะครับเหลือเพียง 3 กิโลกรัมเท่านั้นทำให้น้ำหนักรถนะครับเหลือเพียง 166 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับนอกจากจะมีการไล่เบากันที่แชสซีแล้วนะครับยังไปไล่เบากันที่ส่วนอื่นๆ อีกเช่น ส่วนของล้อนะครับเบาขึ้น 1.7 กิโลกรัมนะครับสวิงอาร์มเบากว่าเดิม 1.6 กิโลกรัมนะครับและ ซับเฟรมท้ายเองก็ลดลงมาอีก 1.9 กิโลกรัมนะครับ นอกจากนี้ยังมีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง GFRP นะครับ หรือ Glass Fiber Reinforced Polymer นะครับ หรือก็คือโพลิเมอร์เสริมแรงด้วย Glass Fiber นะครับทำให้น้ำหนักโดยรวมเบากว่าเจ้า 821 ถึง 18 กิโลกรัมนะครับ ประเด็นต่อมานะครับก็คือการปรับมิติท่านั่งของรถใหม่นะครับ เพื่อที่จะให้รถขี่ง่ายนะครับ ก็มีการปรับรูปทรงใหม่ๆ ในหลาย ๆ ส่วนนะครับ โดยเบาะนั่งสูงจากพื้น 820 มิลลิเมตรนะครับ แต่เมื่อบวกรวมกับความเพรียวของรถนะครับทำให้ขาถึงพื้นได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเพิ่มความมั่นใจให้กับ biker ได้มากขึ้นนะครับ นอกจากนี้เพื่อให้ได้ความคล่องตัวสูงสุดนะครับ แม้ในย่านความเร็วต่ำนะครับ ก็มีการเพิ่มองศาการบังคับเลี้ยวให้มากขึ้นอีก 7 องศานะครับ เป็น 36 องศานะครับ ช่วยให้ กลับรถในความเร็วต่ำได้ง่ายขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการปรับให้แฮนด์บาร์ให้โน้มเข้าหาตัวอีก 7 เซนติเมตรนะครับ เพื่อให้ได้ท่าขับขี่ที่หลังตรงมากขึ้น ช่วยเพิ่มความสบายและการควบคุมรถที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งจะทำให้เจ้าของรถนะครับซอกแซกไปตามท้องถนนในเมืองได้ง่ายดายมากขึ้นด้วยนะครับ จุดสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่นะครับ แน่นอนว่าโมเดลใหม่ก็ต้องอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆเข้าไปนะครับ เพื่อช่วยทั้งในเรื่องของความปลอดภัยและช่วยให้การขับขี่ดียิ่งขึ้นนะครับ โดยเจ้า New Monster นี้นะครับจะมีระบบเบรกแบบ Cornering ABS นะครับ มี Traction Control มีระบบป้องกันล้อลอยตัวนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถปรับระดับการทำงานได้หมดนะครับผม นอกจากระบบที่จะช่วยเสริมความปลอดภัยข้างต้นนะครับ ยังมีระบบช่วยออกตัว เพื่อช่วยในการขับขี่ให้ได้feeling แบบสปอร์ตที่มากขึ้นอีกด้วยนะครับ และยังมีโหมดการขับขี่อีก 3 โหมดนะครับ ได้แก่ Sport Urban และ Touring นะครับ ช่วยให้ปรับเปลี่ยนได้เหมาะกับสถานการณ์และความชอบได้อีกด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็จะมีหน้าจอเรือนไมล์สี TFT ขนาด 4.3 นิ้วนะครับ ที่สามารถควบคุมการใช้งานที่แฮนด์บาร์ได้สะดวกนะครับผม ทั้งนี้นะครับ เจ้าอสูรร้ายตัวใหม่หรือเจ้า New Monster จากดูคาตินะครับจะมีจำหน่ายด้วยกัน 3 เฉดสีนะครับ ได้แก่สีแดง สีเทาและสีดำนะครับ และสำหรับคนที่ชอบความสปอร์ตดูคาติยังมีโมเดล Monster Plus ที่มาในเฉดสีแบบเดียวกันนะครับ แต่ว่ามีชิวขนาดเล็กด้านหน้านะครับ พร้อมกับครอบเบาะท้ายหรือว่าตูดมดติดรถมาให้ด้วยเลยครับ โดยรถจะเริ่มวางจำหน่ายในยุโรปตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2021 เป็นต้นไปนะครับผม ส่วนบ้านเรานะครับก็ต้องรอลุ้นกันไปก่อนนะครับ สุดท้ายอย่าลืมติดตาม superbike Thailand ได้นะครับ มีหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น www.superbikemag.com นะครับ YouTube Channel นะครับ Facebook Fanpage นะครับ หรือว่า Instagram ก็ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ